นวัตกรรมใหม่ในการกำจัดสนิมที่ง่ายสะดวกแค่เช็ดก็ออกแล้วนะครับ แถมยังไม่ทำลายพื้นผิวด้วย ปกติเราก็จะใช้กระดาษทรายและก็แปรงทองเหลืองในการกำจัดสนิม แต่มันก็จะทำลายพื้นผิวของชิ้นงานไปด้วย คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกำจัดสนิมที่ไม่ทำลายพื้นผิวของชิ้นงาน เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับ แล้วใช้งานง่ายแค่บีบรอ แล้วเช็ดสนิมก็ออกได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูชิ้นงานของเวอร์เนียตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีสนิมติดเยอะเลย บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้เพื่อนๆดูเลยว่าสนิมมันแน่นแค่ไหน ขัดด้วยแปรงทองเหลืองแล้วนะครับ สนิมมันก็จะค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าสนิมฝังถึงเนื้อด้านในเลย และผมจะบีบเจลกำจัดสนิมลงไป ตัวผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นเนื้อเจลเราสามารถบีบใส่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็มันจะไม่ไหลเยิ้มไม่หกเลอะเทอะนะครับ สามารถบีบได้บริเวณที่ตามซอกตามมุมของชิ้นงาน เมื่อบีบเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถใช้นิ้วละละเลงหรือว่าทาให้มันทั่วๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีผิวแพ้ก็สามารถใส่ถุงมือหรือว่าใช้ cotton bud ในการมาทาให้มันทั่วๆได้นะครับ และในระหว่างที่รอเดี๋ยวผมจะมาป้ายเนื้อเจลเอาไว้ที่บริเวณชิ้นงานตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ที่ผมใช้แปรงทองเหลืองก็คือให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเป็นสนิมจริงๆ สนิมมันเยอะแล้วก็ตัวสนิมค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ฝังลึก เดี๋ยวผมจะบีบเจลสักครึ่งหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นถึง การเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันจะสามารถกำจัดสนิมออกได้จริงๆ อันนี้ผมก็จะใช้นิ้วทาไปเลยนะครับ เพราะว่าตัว เจลกำจัดสนิมตัวนี้มันไม่ได้มีสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ทาเสร็จแล้วผมก็จะทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับ ก็ ถ้าเห็นผลดีก็รอสักสิบนาทีไปเลย แล้วก็ผมจะทาบริเวณที่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ปากจับชิ้นงาน เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นสีเลยว่ามันเป็นสีส้มสีสนิมชัดเจนเลยนะครับ ก็ใช้ cotton bud มา ละเลงให้มันทั่วๆเลย ตัวหน้าเจลค่อนข้างที่จะประหยัดกระป๋องนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ใช้งานไปครึ่งกระป๋องเอง คือค่อนข้างที่จะประหยัดเลยแล้วก็มีประโยชน์มากๆสำหรับตัวชิ้นงานที่ผมต้องการที่จะถนอม อันนี้ที่ใช้ก็คือผมเอามาสาธิตเฉยๆนะครับ ก็เลยใช้กับปากกาจับชิ้นงาน ในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดฟอง เล็กน้อยนะครับ ก็คือปฏิกิริยา มันเกิดปฏิกิริยาที่กำลัง กระจัดสนิมออก โอเคครับ ก็ผ่านมาห้านาทีแล้วครับ มาดูที่ตัวเวอร์เนียกันที่ผมทาไปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆสามารถใช้ผ้าหรือว่าใช้ทิชชู่เปียกเช็ดแบบผมก็ได้นะครับ ก็คือทารอแล้วเช็ดก็สังเกตได้ว่ามันขาวขึ้นเลยนะครับ ดูจากในคลิปในภาพก็คือขาวขึ้นเลยนะตอนนี้ ตัวเวอร์เนียก็จะเป็นเหล็กเคลือบด้วยสเตนเลสนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะขาวขึ้นมามากเลย ไม่ได้ทำลายพื้นผิว ส่วนที่เห็นดำๆนั้นก็คือสนิมมันกินลึกถึงไปถึงเนื้อเหล็กด้านในแล้วนะครับ เราก็เลยเห็นเป็นสีดำๆ อันนี้ผมก็จะทาอีกรอบหนึ่ง แต่เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นสองสีกันเลย ส่วนที่ทากับส่วนที่ไม่ได้ทา ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีเลยครับมาดูปากกาจับชิ้นงานว่าสนิมมันออกหรือยังเดี๋ยวผมจะเช็ดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสังเกตได้ว่าสนิมมันค่อนข้างที่จะ ออกแล้วก็เนื้อเหล็กขาวใสขึ้นมาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในการกำจัดสนิมเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และก็ได้รับการรับรองจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติด้วย สามารถนำมากำจัดสนิมพื้นผิวของชิ้นงานที่เราไม่ต้องการขัดกระดาษทรายให้มันเสียพื้นผิวเสียเนื้อเหล็กเสียเนื้อชิ้นงานนะครับก็สามารถกำจัดได้ไม่ว่าจะเป็นสนิมเหล็กทั่วไปหรือว่าสนิมเขียว หรือว่าคราบต่างๆของสเตนเลสเราก็สามารถใช้เจลตัวนี้กำจัดได้ด้วยนะครับแต่เน้นไปในทางที่การกำจัดสนิมมากกว่า แล้วก็ตัวก๊อกน้ำตัวเหล็กซิงค์เหล็กอลูที่เป็นมีสนิมในห้องน้ำก็สามารถใช้เจลตัวนี้กำจัดได้ด้วยนะครับ แล้วมาดูที่ตัวชิ้นงานที่ผมทานะครับตัวนี้ก็จะเป็นปากจับของปากกาจับชิ้นงาน สังเกตได้ว่าไอ้ฝั่งหนึ่งที่ผมไม่ได้ทาก็จะมีคราบสนิมที่เป็นสีส้มๆสีสนิมนะครับส่วนอีกฝั่งนึงก็คือขาวใสขึ้นมาเลยตัวปากจับก็จะเป็นเหล็กชุบแข็งแล้วมาดูตัวฐานด้านล่างนะครับตัวฐานตรงนี้จะเป็นเหล็กซิงค์หรือว่าเหล็กอลูผสมนะครับบางคนก็จะเรียกว่าเหล็กอลอยบางคนก็จะเรียกว่าเหล็กหล่อนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันสามารถกำจัดไอเหล็กตัวนี้ออกได้หรือเปล่าก็จะเห็นเป็นสองสีที่แตกต่างกันเลยนะครับฝั่งที่ผมได้ทาเจลกำจัดสนิมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ผมไม่ได้ทาเจลนะครับเหล็กหล่ออลอยก็เห็นผลดีนะครับต่อไปมาดูฝาหม้อสเตนเลสกันบ้างนะครับสังเกตได้ว่ามีสนิมที่ค่อนข้างเยอะ พอสมควรเป็นจุดเป็นจุดอยู่นะครับผมก็จะทาเนื้อเจลไปให้ทั่วๆเลยนะครับเนื้อเจลที่จริงมันไม่ได้ใช้เยอะนะครับผมบีบแค่ทีสองทีแล้วจากนั้นก็ใช้นิ้วเกลี่ยจนทั่วเลย เมื่อเกลี่ยจนทั่วแล้วก็จะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับสักประมาณห้านาที โอเคผมก็จะข้ามมาเลยนะครับแล้วก็หลังจากครบห้านาทีแล้วก็ใช้ผ้ามาเช็ดนะครับผมก็จะใช้ทิชชู่เปียกเช็ดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามัน หาได้ง่ายแล้วก็เราใช้เลยทิ้งได้เลยประหยัดดี ใช้แค่สองแผ่นเห็นไหมก็จะรู้สึกว่ามันสะอาดเอี่ยมขึ้นมาเลยนะครับตัวผลิตภัณฑ์ที่ใส่อาหารเนี่ยเราสามารถใช้บริเวณที่ด้านนอกได้นะครับแต่ไม่ควรใช้ที่ด้านในเพราะว่าด้านในมันสัมผัสอาหารโดยตรงแต่ด้านนอกไม่เป็นไรถึงตัวเจลจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ไม่กัดผิวหนังแต่อย่างไรมันก็คือสารเคมีนะครับ มาดูสรุปผลหลังจากการใช้งานนะครับยกตัวอย่างตัวแรกก็คือเวอร์เนียที่ผมได้กำจัดสนิมไปบริเวณที่ผิวด้านนอกก็คือกำจัดสนิมได้เกลี้ยงเลยนะครับส่วนเวอร์เนียตัวนี้มันสนิมมันกินลึกไปถึงชิ้นงานเห็นสีดำๆด้านในแล้วนะครับสีดำด้านในก็คือตัวเหล็กนะครับฝั่งนี้ก็จะเห็นเหลืองๆอีกฝั่งนึงก็คือขาวใสเลยนะครับ และที่เห็นเป็นจุดดำๆมันก็คือหลุมตาปลานะครับหรือว่าหลุมตามดที่สนิมมันกัดลึกไปในตัวชิ้นงานตัวเนื้อโลหะแล้วนะครับ ตัวที่สองก็คือปากกาจับชิ้นงานที่ผมได้สาธิตสังเกตตัวปากจับนะครับฝั่งหนึ่งผมได้ทาก็คือขาวใสเลยอีกฝั่งหนึ่งก็ยังเป็นสนิมอยู่ สำหรับเหล็กประเภทนี้มันจะเกิดสนิมได้ง่ายหลังจากที่ผมได้กำจัดสนิมออกแล้วผมก็จะใช้สเปรย์เพื่อมาพ่นป้องกันสนิมอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ป้องกันสนิมนะครับเป็นน้ำมันที่ใช้เคลือบไปบริเวณชิ้นงานผิวโลหะเพื่อป้องกันสนิมผมก็จะใช้คู่กับเจลกำจัดสนิมเลยนะครับแล้วก็ตัวสเปรย์ตัวนี้เวลาผมเก็บเครื่องมือช่างไว้นานๆไม่ได้ใช้งานผมก็จะใช้เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใช้สเปรย์ตัวนี้แหละครับในการฉีดพ่นฉีดเคลือบเครื่องมือช่างพวกประแจคีมลูกบล็อกไขควงต่างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิม หากเพื่อนๆต้องการกำจัดสนิมออกจากชิ้นงานโดยที่ไม่อยากขัดให้เสียเนื้อเหล็กก็ไม่อยากทำลายพื้นผิวของชิ้นงานก็สามารถสั่งซื้อเจลกำจัดสนิมและก็สเปรย์ป้องกันสนิมตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิป เรียกได้ว่าเห็นผลที่ชัดเจนเลยนะครับสำหรับเจลกำจัดสนิมตัวนี้ ซึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆในการกำจัดสนิม ผมก็ได้ลองใช้แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบ ผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ยังใช้เหลือครึ่งขวดอยู่เลย ก็คือมันใช้ได้ประหยัดมากๆเลยนะครับ ใช้ดีก็เลยอยากรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวฝาหม้อตัวนี้ โอ้โหกำจัดสนิมออกได้เกลี้ยงเลย คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับโกยุทธด้วยนะครับ